ครับวันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ มากันที่ข้อ1นะครับ ข้อ1นะครับธาตุออกซิเจนหรือ O มีเลขอะตอมอยู่8จงเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบหลักครับ ง่ายมากครับ เขียนเลข2ครับแล้วก็เลข6มาที่ข้อ2ครับ ธาตุฟลูออรีนหรือ F มีเลขอะตอมอยู่9จงเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อยครับ ก็จะเป็น 1s2 ครับ 2s2 ครับ แล้วก็ 2p5 ครับ ส่วนข้อ 3 นะครับ ธาตุแคลเซียมหรือ Ca มีเลขอะตอมอยู่ 20 จงเขียนการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อครับ ซึ่งเราต้องจัดแบบย่อยก่อนนะครับ ซึ่งเราจะจัดได้ดังนี้ครับ 1s2 ครับ 2s2 2p6 ครับ แล้วก็ 3s2 ครับ 3p6 ครับ แล้วก็ 4s2 ครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ธาตุหมู่ 8ในการย่อนะครับในการย่อยนะครับ ย่อ ซึ่งธาตุที่เราใช้ก็คือ Ar ครับนั่นเองครับหรือว่าอาร์กอนครับ จะเขียนได้อย่างนี้ แล้วก็จะเป็น 4s2 ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับ